ไปไปคุยกับลูกไปไปคุยกับแฟนก่อนไป
เขาพูดเขาว่าเออไปคุยกับแฟนก่อนก็ได้พี่ไปคุยก่อนคุณพี่ขอขอโทษนะคะ
ให้เวลาให้ให้เวลาไปคุยกับแฟน
ขอโทษด้วยนะคะพี่ เออ
ไม่เจตนาเลยจริง
ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะคะ
ถ้าหากว่าความลับถูกเปิดเผยอย่างทันทีทันใด เป็นลูกเพจจะรับมือกันยังไงล่ะครับ ภารกิจตามหาแม่ให้ต้น ตอนนี้เราตามหาบุคคลเป้าหมายจนเจอแล้วล่ะครับ แม่จ๋า และดูเหมือนว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับความลับในอดีตของตัวเอง เพียงลำพัง ท่ามกลางครอบครัวใหม่ที่ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย ความจริงวัดใจวันนี้จะทำให้ความหวังของต้นได้พบเจอกับคำตอบยังไง ลุ้นพร้อมกันครับ
อายุกี่ปี
เออได้อีกคนแล้วนะ ได้อีกหนึ่งคนละคนอะไร อืม เท่าไรได้จ๊ะ อายุอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าแล้วค่ะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับผม การเจรจาเบื้องต้นกับเรื่องสุดช็อกของชีวิตครอบครัว กลับใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที นี่แหละครับ ในนาทีวิกฤตของคนคนหนึ่งทำให้เห็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคำว่าคู่ชีวิตก็ตรงนี้แหละครับ จากสถานการณ์ค่อนข้างอึดอัด ตอนนี้ก็ค่อยๆโล่งแล้วแหละครับ เมื่อพี่น้องสามีคนปัจจุบันของแม่จ๋ายอมรับอดีตของเธอได้อย่างไร้ข้อกังขา เป็นไงแฟนโอเคไหม
โอเคเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนจิตใจดีแล้วแล้วน้องเต้ยได้เจอ น้องต้นแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้วไปคุยมาเมื่อวาน แล้วก็ล่องมาตามหาพี่เลย
เก่งมาก
<laughs> โล่งแล้วตอนนี้เต้โล่งแล้ว อีกนิดนึงก็คือเอาแม่ไปเซอร์ไพรส์เขาเนี่ย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ